หมากรูปทรงเนี้ยไม่มีชื่อเรียกนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อว่าอะไร แต่ถ้าใครรู้เนี่ยลองคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ที ถ้าเกิดเกมนี้เป็นเกมสำคัญในชีวิตแล้วคุณต้องลุกจนให้รวดเร็วมากที่สุด คุณจะสามารถคิดได้ภายในเวลากดดันด้วยไหมคือผมจะบอกว่าหมากรูปทรงเนี้ยมันไม่ได้ยากนะหมากขาวเดินก่อน3ทีลุกจน แต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆลองกดดันสักนิดนะว่า เรามีเวลาเล็กน้อยเนี่ยมองภายในแบบเสี้ยววิเห็นไหมว่าลุกจนยังไงนะใครเห็นภายในแบบไม่ถึง5วิอ่ะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะอยากรู้จริงๆว่าท่านเป็นผู้ใด ผมใช้เวลามองประมาณ20วิไม่ใช่ประมาณ15ประมาณ20นะเท่าที่ผมแบบลองสังเกตดูแล้วผมไป test ดูอีกทีว่าผมทำถูกป่ะสรุปมันถูกต้องนะคือรูปทรงเนี้ยผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสว่า ขุนแดงเนี่ยไม่ใช่ขุนแดงขออภัยเดี๋ยวจะบอกว่าตาบอดสีขุนดำนะก็เดินได้แค่ช่องนี้ใช่ไหมแต่ปัญหาก็คือเราจะลุกโจรที่ตรงเนี้ยจะลุกโจรภายในสองตาเดินเนี้ยเราจะทำยังไงนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหลุดออกมาด้านนอกพอเขาหลุดออกมาด้านนอกเขาเลี้ยวลงมาเนี่ยมันไล่ไม่ได้ละมันแบบจะหนักละ วิธีการเดินนะครับนี่ฮะ ใช้เรือเนี่ยเข้ามากักตาเดินก่อนจะสังเกตเห็นได้ว่าทุกรูปทรงเนี่ยที่มันจะมีขุนมีม้ามีเรือมีเบี้ยเป็นองค์ประกอบเนี่ยมันมักที่จะสามารถลุกจนภายใน2ช่องนี้หรือประมาณ3ช่องนี้ได้นะแต่ว่าเราต้องเข้าใจองค์ประกอบก่อนแล้วนี่คือองค์ประกอบแรกนะก็คือเอาเรือเนี่ยมากักตาเดินก่อนเอามาเรือมากักตาเดินเพื่ออะไรครับเพื่อเราที่จะได้ดูว่าเวลาขุนของสีดำเนี่ยเขาเดินมาในลักษณะเนี้ยเดินมาปั๊บอย่างเงี้ยใกล้ชิดเรือเนี่ยเราสามารถที่จะพุชเบี้ยเข้าไปลุกหรือว่าสกูแบ็กเบี้ยกลับมาลุกได้หรือเปล่าในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าเอาเบี้ยมาลุกเนี่ย มันก็จะไม่ได้ใช่ไหมก็จะหลบลงมาด้านล่างนะเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องลุกเนี่ยจริงๆก็คือเบี้ยหงายนะ ไอตัวเบี้ยคว่ำตรงเนี้ยเขาตั้งมาไว้เพื่อมาสะกดตาเดินนี้เฉยๆนะขุนก็ตั้งมาไว้หลอกเฉยๆนะพอเราเอาเรือมาลุกเอามาเบี้ยมาลุกขออภัยเขาก็เดินขุนใช่ไหมเราก็เอาเรือเนี่ยเข้ามาลุกจนนะแล้วนี่ก็คือวิธีการเฉลยของรูปทรงนี้นะก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปเล่นดูนะจำไว้เลยครับว่าเวลามีขุนมีม้ามีเบี้ยมีเรือเนี่ยขึงแนวเนี้ยอยู่ในองค์ประกอบเนี่ยมันมักจะสามารถสร้างรูปลุกจนได้นะพวกพระรามเข้าโกศพวกแบบรูปทรงเนี้ยก็เป็นตัวอย่างนะเวลาเพื่อนๆมี pattern ในการโจมตีเยอะเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีอาวุธมากกว่าฝั่งตรงข้ามนะก็อยากให้มีความสุขสนุกกับโลกหมากรุกไทยนะสำหรับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน